สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามว่า เฮ้ย ธุรกิจใหญ่ทำไมยังต้องกู้แบงค์ ทั้งๆที่เงินเหลือเยอะนะครับ ธุรกิจ SME เขาอยากรู้ เพราะว่าเขาเนี่ยเงินไม่ค่อยจะเหลือ เขาก็เลยต้องกู้ แต่เขาแค่อยากรู้ว่า เฮ้ย ธุรกิจใหญ่ๆทำไมต้องกู้ เงินสดเยอะแยะ เงินในบัญชีเยอะแยะ คือพูดง่ายรวยอ่ะ แต่ทำไมถึงยังกู้แบงค์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรที่ธุรกิจใหญ่ๆ หรือ SME รายใหญ่ๆที่เกือบจะเป็นรายใหญ่แล้วเนี่ย เขายังต้องกู้แบงค์อยู่ เพราะอะไร เดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบให้นะครับ ครับ ก็นั่งสบายๆนิดนึงนะ เมื่อกี้เกริ่นนำไปแล้วว่าทำไมธุรกิจ SME รายใหญ่ๆ ที่อาจจะหลุดพ้นคำว่า SME ไปแล้ว แต่ว่ายังเป็นรายใหญ่อยู่ อ่า ผมขออนุญาตถึงแม้จะเห็นหน้าเห็นตาผมก็ขอนั่งสบายๆนะ เพราะว่าปกติเวลาผมจัดอัดคลิปแบบไม่เห็นหน้าผมก็นั่งสบายๆ แต่ว่าอาจจะถอดเสื้อ <laughs> ตอนนี้ไม่ถอดเสื้อนะฮะ อ่ะ โอเค หลาย หลายคนนะจะมีคำถามว่า เฮ้ย เป็นธุรกิจรายใหญ่ ยอดขายดี กำไรเยอะ เงินสดในบัญชีเยอะ ดูงบดุลแล้วแบบ เอ่อ กระแสเงินสดเพียบเลยนะฮะ เงินกำไรสะสมเพียบเลย ทำไมจะต้องกู้เงินอีกวะ เออ นะ เอ่อ มีคำตอบให้ วันนี้จะมามีคำตอบ แล้วก็มีเหตุผลต่างๆนานา จะเล่าให้ฟัง ขออนุญาตอ่านแล้วกัน เพราะว่าเขียนเอาไว้นะครับ เขาบอกว่า เขานี่คือผมเองนะที่เขียนเนี่ย คือการจัดการทางการเงินเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่เรื่องเฉพาะการมีเงินสดหรือกระแสเงินสดเท่านั้นนะครับ คือเขาเรียกว่าคุณต้องจัดหาเงินนะครับ เพื่อที่จะนะครับ พร้อมนะ พร้อมใช้ประสิทธิภาพของมันนะ ให้มันสร้างโอกาส โอกาสที่คุณจะเห็นนะ นะ คุณต้องมีเงินสดอยู่ในมือตลอดเวลานะ เพราะว่าคือพูดง่ายคือมันมีโอกาสมาเมื่อไหร่เล่นเลยนะ หรือมีวิกฤตมาเมื่อไหร่คุณก็รอดปลอดภัยนะครับ แล้วทีเนี้ยรายใหญ่นะ ผมจะ ผมก็จะพูดถึงรายใหญ่แล้วก็ SME รายใหญ่ เอาเป็นว่าไม่ต้องถึงขั้นใหญ่มากแล้วกัน เอาแบบว่ารายใหญ่อะนะ เพราะอะไรถึงเขาถึง เอ่อ ชอบที่จะกู้เงินนะครับ แต่บางรายตอนนี้ก็ไปหันออกหุ้นกู้นะ แต่ผมบอกเลยออกหุ้นกู้นี่ มันจะทำให้ธุรกิจเสียนิสัย เพราะว่าหุ้นกู้มันจะโลตั๋วไปเรื่อย มันจะมีข่าวข่าวออกมาค่อนข้างเยอะนะว่ามีปัญหานะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันจะโลไปเรื่อย เอาเงินกู้ก้อนใหม่มาจ่ายก้อนเก่าเหมือนเรานี่แหละ นะ ทำหมู่บัตรเครดิตจ่ายบัตรใหม่มาจ่ายบัตรเก่านะ อ่ะ กลับเข้าเรื่องเราดีกว่า เพราะธุรกิจรายใหญ่เนี่ยเขากู้ง่ายนะ ข้อแรกคือเขาได้เรทอัตราดอกเบี้ยที่ดี อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะ ลูกค้าธุรกิจ SME หลายๆรายที่ผมทำธุรกิจให้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ที่ผมไปเจรจาหนี้ให้เนี่ย บางรายเนี่ย วันเนี้ย วันเนี้ยเพิ่งไปเจรจา ไม่ใช่สิ ไปรับลูกค้ารายใหม่มาที่จังหวัดลพบุรี โดนเข้าไปฮะ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สองจุดห้า โอ้โห อย่างโหดนะ ธนาคารไม่บอกแล้วกัน เอ่อ เมื่อหลายวันก่อนเจอเข้าไป เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สี่ อย่างเงี้ย โอ้โห โหดเกินนะ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สอง นี่ถือว่าเป็นรายย่อยเลยนะ แต่ลูกค้าผมนี่ไม่ใช่รายย่อยนะ ค่อนข้างที่จะย่อยแบบเกือบใหญ่ มันไม่น่าจะได้เรทนี้ แต่ว่าธุรกิจรายใหญ่ๆ SME รายใหญ่ๆ หรือเป็นที่เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ มันไม่ใช่กลุ่ม ไม่ใช่ มีเดียม แล้วอะนะ ถ้าเป็น ซับแบงก์ คือเป็น เป็น เป็นไม่ใช่ มีเดียม อะ ไม่ใช่ small ไม่ใช่ มีเดียม แล้วอะนะครับ คือ corporate แล้วนะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับ จะมีเขาเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ได้ค่อนข้างต่ำ แล้วก็มี potential มี เอ่อ ความน่าเกรงขาม <laughs> นะ ความน่าเกรงขามนะ ความน่าเกรงขามกับเจ้าหน้าที่ธนาคารว่า เฮ้ย คุณดอกเบี้ยคุณมันบ้าหรือเปล่า ทำไมไม่ต่อลดให้ผมหน่อยดิ นะ เออ เจ้าหน้าที่สินเชื่อกลัว เพราะว่า ขาใหญ่ขอดอกเบี้ยก็ต้องให้นะ ไม่งั้นย้าย ไม่งั้นย้ายแบงค์นะ ผมต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆฟังกันไว้นะ ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจแล้วคุณเริ่ม เริ่มเติบโต เริ่ม เริ่มขยายธุรกิจ เริ่มมี connection เริ่มมี power เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแม่งเจ๋ง คุณต้องมีหนี้หลายๆแบงค์ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณเป็นหนี้เยอะๆนะ แต่ผมแค่บอกว่าสมมติคุณจะสร้างหนี้สิบล้าน คุณอาจจะสร้างหนี้สิบล้านเหมือนเดิมนี่แหละ แต่คุณควรจะมีสักสามแบงค์นะ เอาไว้ balance เหมือนประเทศไทยอ่ะ คบรัสเซีย <laughs> คบจีน คบอเมริกา คบยุโรป คือประเทศไทยเป็นที่รักของทุกคนเหมือนพี่เบิร์ดอะ พี่เบิร์ดรักทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคบกับทุกแบงค์เอาไว้นะ แบงค์ไหนไม่ดีเหม็นขี้หน้ามัน ผู้การดูแลไม่ดี รีไฟแนนซ์ เอ้ย ผมอยู่กับคุณได้ไหม เอาโรงงานไปอยู่กับคุณเลย รีไฟแนนซ์ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณ แต่คุณต้องดีนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> คุณไม่ดี ไปรีไฟแนนซ์ที่ไหนเขาก็ โอ้ ไม่ต้องมาหรอกพี่ อยู่ที่เก่าไปเถอะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแรกเลยคือรายใหญ่เนี่ยได้อัตราดอกเบี้ยถูกนะครับ ได้ดอก อัตราดอกเบี้ยถูกมาจากอะไร คุณต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีนะ ถ้าเกิดคุณเป็นลูกหนี้ที่ไม่ดีแล้วยังไปทะลึ่งไปขอลดดอกเบี้ยเขานี่ <laughs> คือไม่ดูแล ไม่ดูตัว ไม่ เขาเรียกว่าไม่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา คือแบบโอ้โห มึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ เครดิตก็ไม่ได้เรื่องดันทะลึ่งมาขออัตราดอกเบี้ยถูก อันนี้ต้องเจียมเนื้อเจียมตัว แต่ว่าลูกหนี้รายไหนที่เขา เอ่อ แข็งแกร่งนะ งบการเงินสวยธุรกิจดี เขาต่อรองดอกเบี้ยได้นะ สรุปคือข้อแรกคือเขาต่อรองดอกเบี้ยได้นะ ถ้าคุณเป็นลูกค้าประวัติดี เครดิตดี คุณต่อรองดอกเบี้ยได้ ข้อสองบอกว่าการที่คุณมีเงินสดไว้ในธุรกิจเนี่ย ทำให้การทำธุรกิจของคุณยืดหยุ่น ยืดหยุ่นจากอะไร ยืดหยุ่นจากความไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ เก็บเงินไว้ดีกว่านะเหมือนผมจะ บอกลูกค้าผมตลอด เฮ้ยพี่ เก็บเงินไว้เลยนะ มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่สิบกว่าล้านอะ เก็บไว้ก่อนเลย สถานการณ์ไม่ปกติ หยุดจ่ายแบงก์ก่อนเลยพี่ หยุดหยุดก่อนเลย สองสาม เดือนนี้หยุดหยุดไปก่อน เฮ้ย จะจะดีเหรอคุณอู หยุดไปก่อนพี่ สถานการณ์ตัวเองพี่ยังไม่ปกติตอนเนี้ย นะ เก็บเงินไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งจ่าย ซัพพลายองซัพพลายเออร์นิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวให้พวกผมเข้าไปคุยให้ นี่นี่คือพวกผมทำงานกันแบบนี้จริงๆ สำหรับเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายนะ เออ คือ ผมบอกลูกค้าเลยพี่เก็บเงินไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์แบงค์ให้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยไหล เงินของพี่ที่ไหลไปคือเงินต้อง ไหลแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือโยนโยนเข้าไปนี่ต้อง ต้องได้ impact อ่ะ เออ นึกภาพไหมโยนเงินลงไปต้องมี impact เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเงินสดเก็บไว้ดีนะ เพราะเหตุการณ์คาดคิด ที่เราไม่คาดคิดมันมาได้เสมอ หรือสองคุณมีเงินสดเก็บไว้ นะ มันมีโอกาสเข้ามาเยอะ แต่โอกาสกับ โอกาสกับการใช้นอกลู่นอกทางเนี่ย มันคาบเกี่ยวกัน มันใกล้เคียงกันนิดเดียว เช่นอะไรดี <coughs> เช่นคุณทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่รู้นึกไม่ออก คุณทำธุรกิจอะไรก็ก็แล้วแต่ สมมุติว่ามันมี <coughs> ซัพพลายเออร์อยู่เจ้าหนึ่ง คือแบบว่า เฮ้ยเฮีย ผมเดี้ยงมากเลย ผมขายระบายของให้เฮียเลยได้ไหมต้นทุน ผมเอาเฮียแค่เนี้ย แต่เฮียซื้อสด ซื้อสดผมเลยนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องซื้ออยู่แล้วไงนึกภาพออกไหมมันเป็นสิ่งที่เราต้องซื้อสินค้าเขาอยู่แล้ว ใช้จังหวะเนี้ย กดเลย เอาโอเคผมผมเหมาหมดเลยสิบล้าน ผมจ่ายคุณก่อนห้าล้านได้ไหมอ่ะ เออ แล้วอีกอีกสักสิบห้าวันยี่สิบวันหรือครึ่งหรือเดือนนึงผมจ่ายคุณอีกห้าล้าน กดเลยแล้วราคาเนี่ย สมมุติว่ามันจริงๆมันควรจะเป็นสิบห้าล้าน คุณกดได้สิบล้านแล้วขอเขาจ่ายได้สองงวดเงี้ย อันนี้คือคือโอกาส เพราะถ้าเกิดคุณมีเงินคุณสามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินน่ะ มันมีโอกาส โอ้โห แม่งต้นทุนกูฮวบเลยนะเว้ย กูซื้อซัพพลายเออร์รายรายนี้มาเนี่ยต้นทุนต้นทุนฮวบเลย แต่คุณทำไม่ได้เพราะคุณไม่มีโอกาส อันนี้คือโอกาสจากการที่คุณมีเงินสด แต่โอกาสอีกอันนึงนะ ที่เป็นบท เรียนอันเจ็บปวดของหลายๆคนนะ ผมบอกเลย มันไม่ใช่โอกาส แต่มันเป็นความทะลึ่ง ทะลึ่งของคุณเนี่ย ทะลึ่งและฟุ้งซ่านนะครับ คือ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งร้อนเงินเว้ย แม่งเอาเงิน แม่งเอาคอนโดมาขายฝากกูเว้ย <laughs> คอนโดแม่งติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเว้ย นะเขาซื้อขายกัน สิบสี่ สิบห้า ล้านเนี่ย โอ้โห ดูเช็คอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะ ห้องนี้อย่างสวยวิวโค้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ซื้อขายกัน สิบสี่ สิบห้า ล้าน เอามาขายเราแค่ประมาณ สิบ ล้าน นึกว่าได้ของถูกแล้วไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคอนโดถ้าเกิดคุณจะกดจริงๆอ่ะคุณต้องเอาแค่ หนึ่งร้อยเท่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าของราคาค่าเช่า เออ นะ เช่น สิบสี่ สิบห้า ล้านก็เช่ากันแค่เดือนละ เจ็ดหมื่น นะ ร้อยเท่าแค่ เจ็ด ล้าน นะครับ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าก็ แปด ล้าน เก้า ล้าน เอาแค่นั้นนะ แต่ว่าเอาเป็นการจำนองหรือขายฝาก อย่าไปซื้อ เพราะการที่คุณรับจำนองหรือขายฝากเนี่ย คุณรับต่ำๆเนี่ย ไม่ได้แปลว่าคุณเคี่ยวกับคนที่เอามายืมเงินคุณหรอก แต่คุณรับต่ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาจะได้เสียดายของเขา โห ของกูตั้ง สิบห้า ล้าน เอามาฝากไอ้นี่ขายฝาก เอามาจำนองไอ้นี่แค่ แปด ล้านเอง เราไปวิ่งขายดีกว่าวะ ขายได้ สิบสอง ล้าน แล้วมาคืนมัน แปด เราก็ได้ สี่ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องรับต่ำ เพราะว่าเจ้าของเก่ามันจะได้ไปช่วยเราวิ่งขายก่อนนะ ไม่ติดมือนะ แต่ถ้ามันติดมือ อันนั้นมันไม่ใช่โอกาสแล้ว ไอ้เงินที่คุณจะเก็บไว้ทำธุรกิจเนี่ย สมมุติว่าคุณไปกดคอนโดอันนี้ได้ แปด ล้านที่ผมบอกจริง ราคาตลาด สิบห้า ล้าน <coughs> นะ คอนโด แปด ล้าน ไอ้เจ้าของสมมุติทำขายฝาก มันก็ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยคุณนี่ นะ มันจะไปจ่ายดอกเบี้ยคุณอีกทีก็ <coughs> ปีหนึ่ง แล้วเกิดมันไม่จ่าย คุณก็ยึดคอนโดมา ยึดคอนโดมา แปด ล้าน happy นะ ใช้เงินไปแค่ แปด ล้านนะ มูลค่าตลาด สิบห้า ล้าน แต่ happy ด้วยความงงๆ เฮ้ย เงินกูหายไปไหนเนี่ย <laughs> เงินที่กูต้องไปซื้อของสั่งของเนี่ย นะ มันหายไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้ธุรกิจคุณขาดสภาพคล่องได้นะครับ นี่ นี่คือโอกาสกับความ ความทะลึ่งอ่ะ <laughs> ความทะลึ่ง ความอยู่ไม่สุข อ่า นะ ศัพท์ผมใช้ว่าเจียป้าบอดสื่อ อยู่ไม่สุข เอาเงินที่แทนที่จะทำธุรกิจดันทะลึ่งไปเล่นอสังหา นะ นะครับ อย่านะ ผมบอกเลยว่าอย่า ถ้าคุณเงินคุณไม่เยอะพอ อย่านะ เพราะคุณติดมือแล้ว มันจะทำให้ธุรกิจคุณรวนเรซวนเซไปด้วยนะครับ นี่คือข้อที่สองนะ โอ้นี่ โอ้อีกหลายข้อไปแค่ข้อที่สองอย่างนี้เนี่ย ข้อสามคือเขาบอกว่ามันจะช่วยธุรกิจคุณกระจายความเสี่ยงนะ เพราะว่าการกู้ยืมเงินมันเนี่ยมาเนี่ยมันจะช่วยกระจายความเสี่ยงไปดัน คือพูดง่ายไม่ได้พึ่งพาทุนของเจ้าของมากนักนะครับ อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่กระจายความเสี่ยงหรอกข้อนี้ ไม่ใช่ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ นี่เถียงตัวเอง แต่คือความหมายก็คือว่า มันไม่ใช่กระจายความเสี่ยงหรอก คือเอาง่ายคือมันก็จะคาบเกี่ยวระหว่างข้อสองก็คือมีเงินสดไว้หน้าตักมันดี เหมือนกับเราอะนะ เป็นครอบครัวเราอะ ถามว่าที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอก ไม่มีเงินสดเหลือติดบ้านเลย โอ้โห อันนี้น่ากลัว อย่างน้อยต้องมีสักแสนสองแสนนะ หรือไม่ก็ต้องมีทอง มีอะไรสักอย่างที่แปลงเป็นเงินสดได้เร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการบริหารความเสี่ยงดีกว่านะครับ <coughs> ข้อสี่คือบอกว่าการเพิ่มมูลค่า กิจการด้วยการ leverage นะ การ leverage ก็คือการสร้างพลังทวีจากการกู้เงินนะครับ นะ คือพูดง่ายคืออยู่แบบเดิมๆ เงินทุนเท่าเดิม ขายได้เท่านี้ นะ แต่ถ้าเกิดคุณกู้เงินธนาคารมาเนี่ย คุณขายได้เยอะขึ้น นะ กำไรก็อาจจะเท่าเดิมแหละ แต่หลายคนบอก เฮ้ย ขายได้เยอะขึ้น แต่มึงก็เสียดอกเบี้ยนะเว้ย มึงลองคิดดูดีๆ คุณคิดให้ขาดก่อนนะครับว่าคุณเอาเงินมาแล้วคุณขายได้เยอะขึ้น หักดอกเบี้ยแล้ว หักภาษีที่ต้องเสียแล้ว ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ได้เยอะขึ้นกว่าเดิม happy ครับ happy แต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้สอนให้ใครบ้าบอคอแตกในการกู้นะ เออ ผมบอกเลยว่าช่องผมเนี่ยจริงๆหลักๆอยู่ในการ อยู่ในธีมหลักของผมคือแก้หนี้นะครับ แต่ว่าคนที่จะมาแก้หนี้ได้เนี่ย เอาง่ายๆเจ้าหน้าที่ธนาคารสินเชื่อที่อยู่ฝ่ายแก้หนี้เนี่ย เขาเป็นฝ่ายสินเชื่อกันมาหมดทุกคนแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้เรื่องทั้งการแก้หนี้และการกู้นะครับ แต่ว่าการกู้มันดีถ้าเกิดคุณเขาเรียกว่า handle ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็คือว่าคุณต้องใช้การเขาเรียกว่าประโยชน์จากการ leverage เงินให้มันมีพลังใหญ่ขึ้นนะนะครับ อ่ะนะครับ ก็เขาบอกว่าการกู้เงินไม่ใช่แค่การหาทุนเพิ่มเติมสำหรับธุรกิจนะ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างโอกาส ลดภาษี สร้างความพร้อม การกระจายความเสี่ยงนะ แม้ว่าการกู้ยืมอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การเติบโตได้อย่างดีนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกเหตุ อีกสี่เหตุผลนะว่าทำไมนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้คือเหตุผลว่ารายใหญ่ๆเนี่ยเขา เขาทำไมต้องกู้นะ นี่ก็คืออีกเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมรายใหญ่ต้องกู้นะครับ นะ อ่า เรามีทั้งหมด แปด ข้อนะครับ ผมก็เขียนไปงงไป <laughs> แต่เอาเป็นว่าฟังรู้เรื่องเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไมค์นิดนึงนะฮะ ก็บรรยากาศอัดคลิปคล้ายๆไลฟ์เหมือนกันนะ คล้ายๆจัดไลฟ์ <coughs> ผมก็พยายามจะไม่ตัดต่อนะ ก็เอามันไปแบบนี้ตามสไตล์ผม นะ ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าทำไมต้องกู้เงิน รายใหญ่ทำไมต้องกู้เงิน หรือ SME ทำไมจะต้องกู้เงินนะ คือหนึ่ง เพื่อสร้างกำไรนะ การลงทุนด้วยกำไรเนี่ย ที่ได้จากธุรกิจเนี่ย อาจทำให้คุณเสียเวลาและคุณโตช้านะครับ ความหมายคืออะไรป่ะ โตจากเงินกำไรสะสม เคยเห็นไหม ในงบการเงินของบริษัทเราเนี่ย เราจะงง เฮ้ย บริษัทเรามีกำไรสะสม สามล้านบาท แต่กูเป็นเจ้าของกูไม่เคยเห็นเงินเลยว่ะ เออ หลายคนจะมีคำถามแบบนี้ เงินมันไปไหนวะ ใครโกงกูปะเนี่ย ฝ่ายบัญชีโกงป่ะเนี่ย มีใครโกงบริษัทเราหรือเปล่าเนี่ย ในงบการเงินปิดงบมา มีกำไรสะสมตั้งสามล้าน เสียภาษีไปตั้งเยอะเนี่ยปีนี้ เปิดบริษัทมา สี่ห้า ปีกำไรสะสมไม่สามล้าน มันเงินมันไปไหนผมไม่เห็นเลย แต่คุณต้องดูงบดุลให้ขาดว่ามันไปอยู่ในทรัพย์สินอื่นหรือเปล่า เช่นลูกหนี้การค้าคุณนะ ลูกหนี้การค้า แอสเซท ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในออฟฟิศคุณเนี่ยนะครับ สต็อกสินค้านะ เงินอนาคตที่คุณจะรอรับอะไรต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในงบต้องดูดีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าคุณก็จะการขยายธุรกิจคุณก็เกิดจากการใช้กำไรสะสมนะครับ เป็นการขับเคลื่อนธุรกิจ เขาบอกว่ามันช้านะ มันช้า นั่นแหละที่ผมบอก หลายบริษัทจะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย งบ งบดุลแม่งกำไรสะสมแม่งตั้งสามล้าน แล้วกูไม่มีเงินหมุนวะ นะ นั่นแหละ คุณต้องกู้ <laughs> นะ คุณต้องกู้ กู้มาหมุนธุรกิจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าการกู้เนี่ยมันจะสร้างกำไรให้มากขึ้นกว่าเดิม อ่า นะครับ ประโยชน์ต่อมาคือพอคุณกู้เนี่ยนะ เขาบอกว่ามันจะมีผลประโยชน์ในส่วนของภาษีนะ ผมต้องบอกว่าจริงๆมันก็คือประโยชน์ แต่ไม่ใช่เรียกว่าประโยชน์หรอก เรียกว่าผลพลอยได้ดีกว่านะ เพราะว่าคุณกู้เงินมาเนี่ย คุณเอาไปทำกำไรได้หลายเท่าตัวเพิ่มขึ้นนะ เอ่อ เหมือน เหมือนขยายสาขากิจการนั่นแหละนะ ก็คือพูดง่ายไม่เห็นเงินเราอะ <laughs> จับเสือมือเปล่า มันก็ไม่ถึงขั้นมือเปล่า คือว่า มันก็จะมีกำไรมากขึ้นจากเงินทุนก้อนใหญ่ขึ้น พอคุณมีกำไรมากขึ้น ภาษีคุณก็ต้องเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะเสียภาษีเนี่ยนะ เขาก็ดูที่กำไรสุทธินะ รายได้คุณเยอะขึ้น แต่การกู้เงินของคุณเนี่ย มันก็มีอะไรต้องตามมาใช่ไหมครับ คืออะไร ดอกเบี้ย คุณก็ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยคุณก็ไปตัดเป็นรายจ่ายได้นะ จริงๆแล้วตรงนี้มันก็ มันก็เป็น เขาเรียกผลพลอยได้มากกว่า คือภาษีคุณที่ต้องเสียเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่คุณจะต้อง เอ่อ เอาดอกเบี้ยไปหักกำไรก่อนนะ ภาษีคุณถึงจะโดน บางคนบอก เฮ้ย กำไรเยอะก็โดนภาษีเยอะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่ากำไรเยอะ คุณใช้เงินกู้เยอะ คุณก็เสียดอกเบี้ยเยอะ หลายคน เอาแล้วตกลงมันจะคุ้มไหม ไปคำนวณดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า แต่ผมการันตีว่าถ้าคุณคิดดีแล้ว คำนวณแล้วมันคุ้ม นะ มันคุ้ม กู้ไปเถอะ ถ้าไม่เอาไปใช้สเปะสปะ บอกเลย กู้ไป ถ้าไม่เอาไปใช้สเปะสปะ นะ ผลพลอยได้คือภาษีนะ คุณจะมีการใช้นะฮะ ใช้ เอ่อ ค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยไปหัก ภา หักค่าใช้จ่ายได้เพื่อเสียภาษีน้อยลงได้ อ่า อันนี้คือผลพลอยได้เฉยๆนะครับ ข้อสามคือเขาบอกว่าสร้างความพร้อม การมีสินเชื่อธุรกิจทำให้ธุรกิจของคุณพร้อมในการจับจ่ายทุกโอกาสทางธุรกิจที่เกิดขึ้นอ่า ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่คาดการไว้หรือไม่ก็ตาม นี่เป็นกลยุทธ์ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณมีความยืดหยุ่นและตอบสนองต่อ ความไม่แน่นอนได้ ก็คือพูดง่ายๆคือ คุณพร้อม นะ เพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่ผมบอกผมบอกลูกค้าผมอะพี่มีสิบกว่าล้านพี่หยุดก่อนตอนนี้ ตอนนี้แบบ พี่ alert มากเลย พี่แบบโอ้โหแบบลูกค้าผมบางคนนี่พูดหยาบๆนะ นี่คือผ่านหน้ากล้องนะประสาทจะแดก ซัพพลายเออร์ก็ทวงแบงก์ก็ทวงคนงานก็โอ้โหวุ่นวายไปหมด บอกพี่อยู่นิ่งๆก่อน นะ อยู่นิ่งๆก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีตังค์เราเก็บไว้ก่อนนะเหมือนกันถ้าเราทำธุรกิจเอาเป็นว่าถ้าเกิดใน เขาเรียกว่าสถานการณ์ธุรกิจปกติของคุณนะคุณมีเงินน่ะมันดีอยู่แล้วนะครับมีมีเงินดีอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า อาจเกิดเขาเรียกว่าอาจเกิดโอกาสทางธุรกิจที่เกิดขึ้นนะผมก็แนะเน้นย้ำอีกทีก็คือโอกาสทางธุรกิจคือโอกาสทางธุรกิจจริงๆนะ ไม่ใช่ไปทะลึ่ง ไป เงินเหลือเยอะไป forex เอ้ยบิตคอยน์ทำไงวะเล่นยังไงวะ ไปลงทุนนู่นไม่เอานะครับ ทำธุรกิจจริงๆโอกาสทำธุรกิจของคุณเอาเงินไปลงทุนตรงนั้นเพราะคุณจะเชี่ยวชาญตรงนั้นอยู่แล้วถูกไหม หรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนั่นแหละคือโอกาสทางธุรกิจไอ้อย่างอื่นไม่ใช่โอกาสทางธุรกิจไอ้อื่นคือคุณทะลึ่งไงนะเจียป้าบ่อสื่อนะครับแค่นั้นเองอย่าแล้วผมแนะนำอีกนิดนึงว่ากรณีของธุรกิจ SME หรือ ไม่ต้อง SME ได้เล็กๆก็ได้นะ การจะกู้เงินเนี่ย ผมบอกว่าธนาคารเนี่ย ธนาคารมันไม่ใช่ญาติคุณ มันจะไม่ให้คุณกู้ตอนที่คุณเดือดร้อน แต่ญาติคุณน่ะจะให้คุณกู้ตอนที่คุณเดือดร้อน ไม่งงนะ ธนาคารไม่ใช่ญาติคุณมันจะไม่ให้คุณกู้ตอนที่คุณเดือดร้อน แต่ญาติคุณจะให้คุณกู้ตอนที่คุณเดือดร้อน ธนาคารจะให้คุณกู้ตอนที่คุณ ไม่เดือดร้อน <laughs> แต่ญาติคุณถ้าคุณไม่เดือดร้อนแล้วคุณไปกู้เขาคุณโดนเขาด่า <laughs> งงไหมไม่งงนะ ธนาคาร คุณไปกู้ธนาคารตอนนี้คุณไม่เดือดไม่เดือดร้อนน่ะ statement ก็สวยงบการเงินก็ดี ลูกค้าก็เยอะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ถูกไหมผู้การมาเยี่ยมธุรกิจโอ้โหพี่รถวิ่งกันขวักไขว่เลย เข้าออกเข้าออกส่งของลูกน้องวิ่งกันโอ้โหควักเลยหน้าร้านขายดิบขายดี โอ้โทรศัพท์รับสายกันแทบไม่ทันคุยกับลูกคุยกับแบงค์แป๊บนึงเดี๋ยวนะครับผู้การขอรับสายก่อนโอ้โหวุ่นวาย คุยแป๊บนึงต้องรับสายคุยแป๊บนึงต้องสั่งงานโอ้โหแบบธุรกิจดีธนาคารกับแบงค์แม่งรีบรีบรีบมึงรีบพิมพ์คำเรื่องเข้าบอร์ดเสนออนุมัติเลย <laughs> นะ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณ ไปกู้เงินธนาคารตอนที่แบบมาถึงก็แม่งก็ง่อยรถก็ไม่มีเข้าออกนะเครื่องจักรก็ไม่เดิน สต็อกแม่งก็ไม่มีสินค้าแม่งก็เหลือนิดเดียวไอ้หน้าเจ้าของกิจการแม่งก็โอ้โหโทรมอิดโรยนี่ผมทำเหมือนไหมหน้าแบบอิดโรยโทรมโอ้โหกูไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วชีวิตนี้แม่งไม่ได้หลับได้นอนว่าเครียดไม่ได้หลับได้นอนตาโลยอะไรเงี้ยมันจะให้กู้ไหมอะ statement ก็แทบจะไม่เดินผู้การแบงค์โอ้เฮียไม่เดิน statement เลยอะโอ้ทำไม statement เฮียเดินกระล่อยกระหลอกันขนาดเนี้ยนะเอ่องบเครดิตบูโรเฮียก็โหเต็มเหยียดเลยเต็ม max ทุกแบงค์เลยครับโอ้โหจะกู้ผ่านไหมอะกู้ไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกู้เงินเนี่ยถ้าคุณจะกู้เงินธนาคารคุณต้องกู้ตอนที่คุณนะครับดีนะฮะอย่าไปกู้ตอนที่คุณไม่ดีนะครับอย่างที่ผมบอกไม่เหมือนญาติพี่น้องญาติพี่น้องเนี่ยตอนที่คุณไม่ดีคุณเดือดร้อนเขาช่วยคุณนะเพราะคุณเดือดร้อนเขาช่วยคุณแต่ถ้าเกิดคุณธุรกิจดีคุณอิ่มอิ่มหมีพีมันธุรกิจร่ำรวยคุณไปกู้เงินญาติพี่น้องคุณจะได้ด่าให้ดิมึงบ้าหรือเปล่ามึงดีจะตายมึงมายืมกูทำไมเนี่ยกูต้องยืมมึงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารคุณต้องกู้เขาตอนที่คุณดีตอนที่คุณไม่ดีคุณไปกู้เขายากอืมแต่อาจจะได้ก็ได้นะถ้าเกิดคุณเริ่มแค่ไม่ดีแป๊บเดียวแบบเริ่มออกอาการนึงเขายังมองอาการคุณไม่ออกบางแบงก์บางธนาคารเขามองอาการคุณไม่ออกแต่บางธนาคารเขามองอาการคุณออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นอีกทีไปกู้ธนาคารตอนที่ธุรกิจดีหลายคนจะเถียงผมบ้าหรือเปล่าธุรกิจดีไปกู้ทำไมมึงอะบ้า <laughs> ไม่รู้เรื่องแล้วจะมาพูดนะธุรกิจไม่ดีมึงลองไปกู้ดูดิอะลองทำธุรกิจไม่ดีแล้วไปกู้เงินธนาคารดูดิไปกู้ให้ได้ดิป่ะนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องแล้วมาพูดผมผมพูดเรื่องนี้ไปเมื่อหลายปีที่แล้วเราทำคลิปแม่งมีคนทะลึ่งมาเขียนคอมเมนต์มึงอะบ้าหรือเปล่าธุรกิจไม่ดีมึงให้กู้เหรอฮะฮะมองกล้องเนี่ยผมมองกล้องเนี่ยธุรกิจไม่ดีมึงให้กู้ป่ะบ้าหรือเปล่า <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกู้เงินตอนธุรกิจดีนี่เดี๋ยวแบบมันก้าวร้าวไปป่ะเนี่ย <laughs> คือคือปกติเนี่ยไม่เห็นหน้าไงได้ยินแต่เสียงไงตอนนี้เห็นหน้าแล้วมันยิ่งดูก้าวร้าวนะไม่เอาดีกว่านะลดลดความก้าวร้าวลงหน่อยดีกว่านะข้อสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าคุณก็ต้องควรจะมีการกระจายความเสี่ยงนะก็คือมันไม่ใช่กระจายความเสี่ยงคือพูดง่ายมีทางเลือกให้กับธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นเอ้ยมีหุ้นส่วนเฮ้ยเพิ่มทุนนะเพิ่มทุนอ่านะหรือเขาเรียกว่าไป Shark Tank ไอ้รายการอะไรนะไปขอเงินลงทุนอ่านะไป pitch หาเงินอ่าแบบพวกสตาร์ทอัพเขาอะไรเงี้ยอ่าเราต้องมีหลายช่องทางนะครับกู้เงินก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สำรองเอาไว้นะครับอันนี้คือเรียกว่าสำรองเอาไว้ยามฉุกเฉินนะครับดังนั้นนะครับการการกู้ยืมเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่หนี้สินคือพูดง่ายการยืมเงินไม่ใช่เฮ้ยสร้างหนี้สร้างสินอีกแล้วนะแต่เขาเรียกว่าเป็นการจัดการทรัพยากรทางการเงินอย่างรอบคอบเพื่อความมั่นคงและการเติบโตของธุรกิจของคุณและคุณต้องใช้สินเชื่ออย่างมีประสิทธิภาพ นะและคุณต้องมีการวางแผนการเงินที่ดีและคุณต้องตัดสินใจที่ดี หลักการของผมเลยต้องถามว่ากู้เงินมาเอาไปทำอะไร อืม แค่นี้แหละคุณมีคำตอบให้กับตัวเองได้ คุณจะรุ่ง นะ กู้เงินมาเอาไปทำอะไร กู้มาไว้เฉยๆก่อนไอ้อันนี้อย่าทำ อันนี้อย่าทำถ้ากู้มาไว้เฉยๆก่อนอย่าทำ นะแต่ว่าที่ผมบอกเมื่อกี้เหมือนคนเอ้ยมึงขัดแย้งกันวะเนี่ยมึงบอกว่าต้องกู้ตอนดี พยายามกู้ให้มันเป็นวงเงิน ให้มันเป็นวงเงิน ถ้าเราไม่ใช้ เราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย เป็นวงเงินนึกภาพออกไหมครับเจ้าของธุรกิจจะรู้วงเงิน โอ ดี วงเงินตัว พี เอ็น วงเงิน แอล ซี ที อาร์ นะ กักไว้ก่อนเป็นวงเงิน นะ หรือว่าถ้าเรามี หนี้ตัวอื่นๆเราอาจจะกู้มาอีกก็ได้กู้มา พยายามให้ดอกดอกเบี้ยถูกจากอีกแบงก์นึงมาตัดดอกเบี้ยแพงอีกแบงก์นึงตัดไป อันนี้ก็เป็นการบริหารเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถามตัวเองว่ากู้มาทำอะไรถ้ากู้มาแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรอย่ากู้ กู้มาเป็นวงเงินสำรองไว้นะครับโอเคเข้าใจนะเจ้าของธุรกิจจะเข้าใจที่ผมพูด ถ้าไม่ใช่เจ้าของธุรกิจจะไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวจะคอมเมนต์อะไรบ้าๆบอๆมานะ ไม่รู้เรื่องไม่ต้องคอมเมนต์ นั่งฟังเฉยๆ โอเคไหมครับ อ่ะโอเคผมตามนี้แหละเดี๋ยวกลายเป็นก้าวร้าวมากเกินไป นะก็ช่องผมก็จะประมาณนี้ต้องบอกว่าเนี่ยเห็นตัววิ่งอยู่นะ Antonio Attorney นี่คือชื่อบริษัทผมนะที่ปรึกษาการเงิน เราแก้หนี้เราสร้างหนี้ให้ลูกค้านะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อของบริษัทเราคือหก ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า ไลน์ ดี แอท Antonio นี่คือไลน์ของผมนะครับไลน์ส่วนตัวผมไลน์เข้ามาคุยกันได้มีคำถามอะไรฝากคำถามไว้ นะเอาไว้ตามนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่สนใจติดต่อได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่า เอ่อผมจะเน้นแก้หนี้นะแต่ถ้ากู้เงินก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยถ้าดูแล้วลูกค้า เอ่อปรับเปลี่ยนปรับแต่งนิดนึงกู้เองได้ไม่ต้องมาให้พวกผมทำหรอกไม่ต้องเสียตังค์เสียตังค์ทำไม นะโอเคก็ตามนี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะมีไลฟ์อยู่นะจะไลฟ์จริงๆเนี่ยจะไลฟ์กันทุกวัน จันทร์ถึงพฤหัสนะฮะแล้วก็เวลาเนี่ยไม่แน่นอนประมาณสามทุ่มบวกลบกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับแล้วก็จะได้ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ